ไม่เชื่อมลำโพงละลำโพงหลุดไปแล้วพี่ตา
ทำไมเด็ด ไม่เพราะอะไร
มันดับไปแล้วบอกมันไม่เก็บแบต
เหรอ
เออ
มันต้องชาร์จตลอดเลยเหรอ
เออ ไม่ต้องแล้วพี่ตาตัดเลย
นี่
ตัดเลยตัดเลยยาย
เอาไป
กล้องไฟรันแล้ว
ตัดเลย ก็ไปเอาสิมันไม่เกี่ยวกันอยู่กับชาร์จ
เดี๋ยว
เอออันนั้นมันแบตหมดหรอก หมดแล้วเหรอ
สวัสดีครับลูกค้า
ป้ายเหลืองนะคะลูกค้า
ป้ายเหลืองงานอะไรครับ
งาน ยู เอสค่ะ
นี่นะลูกค้าเอวยืด
เอวยืดจ้ะเอวยืด
ยูเอส นะจ๊ะ
กางเกงเอวยืด ยู เอส นะครับ
มาดูกันมาดูกัน
ของเพิ่งมาลงนะครับลูกค้าป้ายนี้
มานะลูกค้าของใหม่นะของใหม่
ดูไปพร้อมกันเลยครับ
นี่สีสวยๆเลยลูกค้า
โอ้ไม่ต้องฟังละ ให้ลูกค้าดูผ้าก่อน ลูกค้าขอโทษนะ ขอโทษเดินข้ามไปข้ามมานะคะลูกค้า
ก็เปิดไปเดี๋ยว
ขอโทษนะ ลูกค้ารับตัวรีวิวแจ้งได้เลยนะ
ลูกค้า เอาทำไมเอาออก
เออลำโพงมันไม่นะ ฟังให้ลูกค้าฟังไปแบบนี้แหละ ให้รับตัวรีวิวแจ้งได้เลยนะคะ ลูกค้า
กระสอบเท่าไหร่ครับ
สองแปดค่ะ
กระสอบละ สองพันแปดร้อย นะครับ
ผ้าใหม่เหมือนเดิม
เนี่ยลูกค้าสวยยาง
ยังยังตึงๆ
ยางยังตึงอยู่เลยนะลูกค้า
มีเอวเชือกก็มีนะ
เอวสม็อบนะลูกค้า
แบตมัน
มันเสื่อมแล้วเหรอ
ไม่ตรงเลยขอขยับกล้องแป๊บนึงนะครับลูกค้า
เห็นชัดไหมเนี่ยลูกค้า
นี่ดึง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 
ลินินนะ
ลินิน
เออ
เนี่ยลินิน cotton ลินินแล้วก็มีผสมโพลีด้วยนะคะ ลูกค้าลูกนี้
ลินินสีดำสวยมากโอ้โหลินินขาวลูกค้าดู
นี่ลินินขาว
ขาวมาก
แม่ดูใหม่
อันนี้ cotton
กระสอบละ สองพันแปดร้อย นะครับ ลูกรีวิวส่งให้ฟรีเหมือนเดิม
นี่ลินินอีกลูกค้า
อันนี้เรียกอะไรน่าจะเป็นโพลีลูกค้า สีสันสวยงาม
ใหม่ลูกค้าสภาพดียางยังแน่นอยู่เลย
เฮ้ยมีลายแบบนี้ด้วย
กำลังขายดีนะครับงานนี้เอวยืด เพิ่งมาครับป้ายนี้
โอ้ตัวนี้ขายดีมากตอนนี้ลูกค้า
ยับ ยับรีบรีวิวนะคะลูกค้า
เปิด
มันยับเพราะอัดกระสอบมานะลูกค้า
ลูกค้าจะกินเจแล้วนะกางเกงสีขาวเนี่ยเตรียมหาไว้เลยนะเนี่ย
ถึงวันแล้วหายากนะลูกค้า
ถึงวันละหาไม่เจอนะกางเกงสีขาว เก็บไว้ขายงานกินเจได้เลยนะคะ เทศกาลกินเจได้ใช้แน่
ลายชมพู่ห้อย
ตัวนี้ป้ายเหลืองนะ
ลายพรางลายพรางสวยมาก
ตัวนี้เรยอน
มีใครรับรีวิวแจ้งได้นะครับ กระสอบละ สองพันแปดร้อย ส่งให้ฟรีครับ
ส่งฟรีเหมือนเดิมลูกค้า
หรือจะเอากระสอบใหม่ก็มีนะครับ ของมาเยอะ
โอ้ยลินินสวยมาก ดูที่ลูกค้าเนี่ยป้ายห้อยลินินนะสวยมาก
ลินินขาว
ขาวจั๊วะ
มีลินินมีโพลีนะลูกค้า
เดี๋ยวกระสอบนี้จะเป็นรวมๆนะคะลูกค้า ขายได้แบบว่าทุกค่าเลย
มีแบรนด์ให้ลุ้นในกระสอบนะลูกค้า ไม่ผ่านการคัดครับ
ค้าแบรนด์ค้าไซส์ลูกค้าค้าแบรนด์ค้าไซส์ค้าสี
เฮ้ย ตัวนี้น่ารัก เป็น cotton ปักเชอรี่ค่ะ เห็นเชอรี่ปะ cotton ปักเชอรี่น่ารักมาก
สีดำ
มาดูตัวนี้นะ
ปักเชอรี่โอ้โห
น่ารัก
น่าใส่แล้วก็น่ากินอีกต่างหากลูกค้า
ปักเชอรี่
เป็นงานปักนะลูกค้า
ใหม่ยิบเลยนะน่ะมันยังไม่ได้ใส่
ผ้าเงาใช่
โดนไหม
แล้วเราไปเปิดใหม่ที่ไหนคนเลย
ไม่เอาขี้เกียจเดินไปแล้ว ช่างมัน
เงียบๆเลยนะลูกค้าวันนี้นะเงียบๆเลยนะ
ของเต็มหน้าร้านไม่มีที่จะเปิดแล้ว
ลำโพงไม่เป็นใจแล้ววันนี้นะ
วันนี้ส่งเยอะลูกค้า
แถมแถมแถม
เกือบสี่ร้อยลูก
มีของแถมด้วย
ของแถมแต่ดีนะน่ะได้ราคา
อืม
คาโก้เชียวน่ะ
เนี่ยน่ารัก
ลีนินขาวลูกค้า
ลินินออกไปตู้นะ
เออนี่คือลีนินลูกค้าดูเนี่ยเนี่ย ลีนินนะลีนินเยอะมาก
งานร้านนี้ขอบอกใหม่มากขอบคุณครับ
ไม่จริงลูกค้าไม่ได้โกหกดูเนี่ยเนี่ยนี่ดูยาง
นี่นี่นี่
เอวยืดนะลูกค้าเอวยืดเอวยืดก็สวยแบบเอวยืดนะลูกค้า
ขายเป็นแบบ คือหนูดูแล้วนะ มันจะมีแบบลินินด้วย มี cotton ด้วยนะคะ แล้วก็
ใช่
เป็น poly ด้วยสำหรับป้ายนี้นะ
ลีนินเยอะนะลูกค้าลีนินนะใครชอบลีนินนะเยอะมากอ่ะ
อ่ะ โฆษณาให้เขาไป หน้าร้านแน่นมากตอนนี้ลูกค้าของบ้าน ที่คับแคบนี่พี่โต้งเห็นปะ
อะไรคะ
เห็นชัดใช่ปะเห็นถึงขา
จ้า
กลัวลูกค้าไม่เห็นขา
ตัวนี้รู้สึกว่ามีตังค์ด้วยนะ
มีตังค์อีกแล้วเหรอ
อ้าวแถมให้ลูกค้าไปเลย
เออเดี๋ยวก่อนนะจำไว้นะตัวนี้พี่โต้งพี่โต้งจำไว้แล้วค่ะมาลวง
<laughs>
แถมตังค์ให้ลูกค้าอีกโอ้ยลืมบอกว่ามีแบรนด์นะคะ
เออ
ลูกค้าหนูลืมแจ้ง
ค่าแบรนด์ค่าไซส์ค่าสีลูกค้าค่าผ้าด้วยนะ ลืมบอกค่าผ้าด้วย
ลูกค้าเดี๋ยวพรุ่งนี้มารีวิวงานญี่ปุ่นให้นะ วันนี้ไม่ทันเพราะว่าขึ้นของเยอะมากเลยข้างหน้า
ลงฟรีเหมือนเดิมนะลูกค้าลูกนี้นะ
งานคละแบรนด์คละลายคละไซส์คละสีคละผ้า
อ่า งานเรามีหลายป้ายนะลูกค้ามีหลายป้ายมากชอบป้ายไหนแคปมาเลยบอกมาเลยนะ มีหลายป้ายมากลูกค้า
เป็นผ้าอะไรคะ
ค่ะ cotton ลินินแล้วก็ poly ประมาณนี้จ้ะ
คอตตอนลินินโพลีนะครับ
มีเยอะนะลูกค้า
กระสอบหนึ่งได้ไปหลายผ้าเลย
แต่สวยนะงานเขาใหม่มาก
อย่างเงี้ยลินิน อย่างเงี้ยลินินผสมลูกค้า
สภาพใหม่นะครับลูกค้า
ใหม่นะ
เป็นป้าย cotton เหลืองนะคะ
เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะลูกค้า
เนี่ยทรงแบบเนี้ยใส่ทำงานสวยลูกค้า
มีเชียร์ให้ด้วย
หมดยัง อ่ะ อันนี้เป็นป้ายนี้นะ
อ่าลูกค้า สวยนะลูกค้าผ้าใหม่
โอเคค่ะนี่ค่ะ
ปลายเหลืองนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
อีกอัน